สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเก็บผักอีตู่จ้ะ ใบแมงลักจ้า มาเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่จ้า เก็บเอาพอใส่ พอใส่แกงจ้า เครื่องพร้อม เครื่องแลแน่น ข่า พริก หัวหอม ตำค่ะ ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม ตำไว้จ้า หน่อไม้ส้มก็ต้มไว้แล้ว ไก่ก็หั่นไว้แล้ว สับไว้แล้วจ้า ตั้งหม้อแล้วก็ใส่เครื่องที่ตำไว้จ้า
สามสี่วันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์
ต้มไก่ ต้มไปเรื่อยเรื่อยให้สุกจ้า
เตรียมกับเตรียมไปรับที่ผมแรก
ย่านเลย
ย่านไปเลยเนี่ยปีแรก ปีแรกผมบ่ ผมบ่แตะเลย เข้าคอ ทุกวันเต้า คือเข้าเขาไปหันนี่ ซอยคุณตรวจ นั่นตรวจนี่
ต้มเสร็จแล้วก็ใส่
สถานที่ย่ำมือแรง
หน่อไม้ส้มลงไปจ้า
ย่ำเสาทำวัดเสา อ่าทำวัดเสาตีสี่
บ่ต้องต้มโดนนะคะ
วัดแรก
เพราะว่าหน่อไม้ส้ม
แต่ว่า โอ้แบบ
สุกแล้ว
ตรวจเลย คน
คนให้เข้ากันจ้ะ
บางคน แลน ถอดเสื้อผ้าไหม ไอ้เรียนคู่ไหม แลนถอดเสื้อผ้าโดดน้ำตาเนี่ยโอ้โหผมเห็น
น้ำไม่ใส่
น้ำมันก็จะมีหนองน้ำด้วยอยู่ข้าง
แล้วก็จะมาปรุงรสจ้ะ
บางคน โอ้โหมีแต่ คนงามๆเลยมีแต่นั่น กำลังโทษครับคุยกัน
ใส่น้ำปลาร้า
ย่างขึ้นมาก มาหาผม มาเลยจุดนั้นผมเลยว่ามาอย่างนี้ ที่นี่ที่ที่นี่วันผ่าเลยผมว่า
ใส่เกลือนิดนึงและผงชูรส ผงปรุงรส
ผม ก็เลยว่า ผมโตอยู่
ปรุงรสตามใจชอบจ้ะ แล้วก็ใส่ใบ
ผมไป
ผักอีตู่ลงไปจ้า
ซอยวัด ผมมาเลยหามือกลับมาเลย
หอม
บ่ได้เลยผม อยู่คนเดียวนะ ผู้ใด เจอทุกคน แต่ว่าบ่ได้เจอบ้านผมทุกคนเพราะว่า เป็นอาจสิบ่อาจสิ เดี๋ยวไปเอา นี่ไม่ขวัญก่อนไปเอิ้นเหนียวก่อน ต้องไปหน้าไปเนาะ
เสร็จแล้วจ้า ชิมจ้า
บ่กล้าไปขอเราเราอยู่
แซ่บ แซ่บทุกอย่าง
ตื่นเช้ามาเราก็ถาม บ่ไหวแล้วบ่